สมดั่งหวัง ช่อง เจ็ด จับคู่ เข้ม หัสวีร์ กับนางเอกคนนี้ ลงละครด้วยกันครั้งแรก เป็นคู่พระนางที่หลายคนรอคอยสุดๆ สำหรับเข้ม หัสวีร์ และพิ้งค์พลอย ปภาวดี โดยล่าสุดวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งคู่ได้คอนเฟิร์มรับบทนำในละครสะท้อนสังคมเรื่อง เมืองแก้ว จากปลายปากกาของสีฟ้า และเขียนบทโทรทัศน์โดย ศัลยา แน่นอนว่าจะได้รับชมกันผ่านทางช่อง เจ็ด เอช ดี อย่างแน่นอน และงานนี้มีทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับขัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้ง ณัฐริกา พล พูลพัฒน์ ฟีฟ่า เปรมอนันต์ และอิ๊บ ชนิภรณ์ เรื่องย่อไม่ว่าจะยุคสมัยใด มนุษย์มักเรียกร้องหาความเป็นธรรม เหตุเพราะมีความไม่เป็นธรรม การฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดในสังคมไทยอยู่เสมอ นักสิทธิ์ นักการเมืองท้องถิ่นโดนเล่นงานว่าฉ้อราษฎร์บังหลวง ทั้งที่ความเป็นจริงเขาเป็นเพียงแพะรับบาป จนต้องหนีจากสังคมไปอยู่กับพวกชาวกะเหรี่ยง และทำให้เขาเกิดการต่อต้านสังคมการเมืองเป็นอย่างมาก